โรงเรียนเทศบาลวัดโชค ธรรมเสนานีวรคุณ ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ตั้งอยู่ที่ถนนโชคชัย อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เป็นโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองโพธาราม โดยมีนายสายันจังพานิช เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองโพธาราม ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายประมวลพฤติกุล รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางธัญภาหลวงพล เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม สำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนของพวกเราจะให้นักเรียนทำในสิ่งที่นักเรียนไม่เคยทำมาก่อน เรียนรู้จากประสบการณ์จริง และเข้าถึงทุกองค์ประกอบของการเรียนรู้ เราขอนำเสนอแผนการเรียนของโรงเรียนเทศบาลวัดโชคของพวกเรา ที่นักเรียนจะได้รับทักษะด้านต่างๆ เพื่อต่อยอดในการสร้างอนาคต แผนการเรียนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยมีการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาพื้นฐานทั้ง แปด กลุ่มสาระ พร้อมทั้งวิชาเพิ่มเติม เช่น สเต็มศึกษา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยเรามีเวทีให้กับนักเรียนไปแข่งขันเพื่อเสริมทักษะและกระบวนการคิดหลายเวทีด้วยกัน เช่น การแข่งขันวิชาการอปท และศิลปหัตถกรรม เป็นต้น แผนการเรียนส่งเสริมด้านดนตรี โดยจัดการเรียนการสอนในรายวิชาพื้นฐานทั้ง แปด กลุ่มสาระเช่นกัน โดยมีวิชาเพิ่มเติม ดนตรีไทย ดนตรีสากล พร้อมทั้งคหกรรมและกีฬา เพื่อให้นักเรียนที่มีความสนใจ และสามารถนำทักษะด้านต่างๆเหล่านี้ไปต่อยอดในอนาคต สามารถสร้างอาชีพได้ ถึงเวลาที่เราจะมาสร้างอนาคตการศึกษาด้วยกัน ฉะนั้นแล้วเรามาเริ่มกันที่นี่ โรงเรียนเทศบาลวัดโชค ธรรมเสนานีวรคุณ โรงเรียนให้ความรู้ คุณครูให้ความรัก พ่อแม่ชื่นใจนัก ถ้านักเรียนเป็นเด็กดี